ถึงจะห้ามเข่านะครับ
Qui s'est fixé en venant ici à Paris.
แต่ เขาก็ห้ามหัวใจบัวขาวไม่ได้ ครับท่านผู้ชม
Ça, c'est un vrai challenge. Hein.
คู่นี้ชกกันห้ายกนะครับ
Buakaw, il sort d'un manga. Attention, c'est carrément un personnage
ระหว่าง บัวขาวกับซาลีนะครับนักชกจากฝรั่งเศสนี่ครับท่านผู้ชม
de bande dessinée et de cinéma.
กฎกติกาคือห้ามใช้เข่านะฮะโอ้โห
C'est pratiquement le combattant
นี่ครับผิด สงเข่านะครับ
idéal au niveau psychologique et au niveau physique.
โอ้โหต่างชาติ เขา
Mourad Sari est face
หวาดระแวงกลัวเหลือเกินครับท่านผู้ชม
à un immense challenge.
ห้ามใช้เข่านะครับ ในกฎ กติกาใน แมตช์นี้ฮะ
C'est parti, la première reprise, ça va aller
คู่นี้ชกกันห้ายกนะครับมาดูเกมมันชกครับท่านผู้ชม
vite aussi, certainement du côté de Mourad Sari.
ซาลีนะครับ ขยับ เข้าหาบัวขาวครับโอ้ดูครับมา
Buakaw, lui, il a l'habitude
ยาวกว่าต่อยซ้าย ทักทายบัวขาวครับ
eh bien, d'attendre. Regardez ce corps d'athlète de Buakaw.
มา บัวขาวยังนิ่งนะฮะ เตะ ซ้ายหนึ่งทีครับบัวซาลีโอ้โห
Il n'y a rien à jeter. C'est taillé dans la masse, c'est que du muscle de combat, cent pour cent.
มา บัวขาว นี่ นิ่งสยบอยู่แล้วครับ ยังไม่ตื่นหรือเยอะอุยต่อยซ้ายอีกแล้วครับมาซ้าย สามทีอะ
Il a raison, Mourad. De toute façon, il faut y aller.
มาฮะ
Autant commencer à un moment ou à un autre.
ยับซ้ายไปสามทีนะครับ
Là, on est dans le format du Muay Thai.
ตบขวาหนึ่งทีครับซาลี
Euh, Buakaw attend,
บัวขาวยังไม่ไม่ออกอาวุธเยอะนะฮะดูจังหวะนะครับมา
fait connaissance, prend ses marques,
ซาลีขยับเข้าหาครับ
il teste aussi.
เข้าหาอาวุธนะต่อยซ้ายหนึ่งทีครับมาเตะซ้ายตามบัวขาวจับขวาต่อยขวาคืน
Pas tester trop longtemps quand même, voilà.
ครับ มา
Il va rapidement réaliser.
มา มาต่อเกมยกที่สองครับบัวขยับเข้าหานะบัวขาวเตะซ้ายครับนี่ครับเตะอัดตัว
Attention, saisie.
โอ้โหซาลี
Ah oui. Il y a la frappe derrière.
ลื่นครับฟ้องกรรมการว่าลื่น นะฮะ
D'autant plus qu'il a glissé, Morad.
โอ้ บัวขาว ลูก จังหวะ
Et qu'il a donné un coup dans le dos, Buakaw.
ครับลูกครับดอกครับ มา ไม่เป็นไรครับ ดูว่าเตะซ้าย
Ah oui, c'est bien, c'est bien.
ขวา ขึ้นครับบัวขาวอู้ขวาขึ้นอีกแข้งครับโอ้ โห
Le problème, Christian, c'est comme le combat se durcit, les automatismes du Muay Thai ressurgissent
แก ซาลีแกไม่บังนะท่านผู้ชมนี่ครับเตะเข้าทุกดอกครับเตะเข้าทุกดอกครับอู้ เอียงครับมา
et il y a des saisies. Mais pour l'instant, ça y est, il est en train de libérer sa puissance, Buakaw.
จังหวะเตะรวบแข้งนะฮะ ต่อยขวาไม่ถึงครับ
Oui, et il a touché avec la droite, Mourad Sari,
อื อุ้ยโดนไปหลายแข้งครับอุ้ยหัวฮุก ซ้ายครับโอ้ยดักสวยฮะบัวขาวของซาลีนะครับบัวขาว
et avec les poings. Il reste dans le rythme avec cette gauche.
ซาลีพยายามคืนครับเตะอุ้ย มา คืนเตะคืนเข่านะฮะ
Il a du travail, monsieur Paulo da Costa, l'arbitre.
โอ้ยกรรมการเตือนนะครับว่า จังหวะออกเตะแล้ว
Ah oui, il va y avoir un point de pénalité, un
Il va y avoir le point négatif.
โอ้ยตัดแต้มครับ
point de pénalité
ตัดแต้มบัวขาวเรื่องเข่าครับท่านผู้ชมโอ้โห
pour Buakaw,
ไม่มันจังหวะ
genou. On l'a vu, hein.
กึ่งแข้งกึ่งเข่านะครับจังหวะเอาหน้า แข้งเตะครับ
Alors le public siffle, mais non, mais c'est
Il est bien réel.
แล้วไปโดน
dommage, c'est dommage, c'est vrai, mais c'est le règlement.
เข่า ครับ
Si on ne l'applique pas, où va-t-on?
โอ้ โห เสียครับโดนตัด หนึ่งแต้มนะท่านผู้ชมนี่อุ้ยหุกขวาท่านผู้ชมเอียงเข้าไป
Ah mais c'est toujours attention.
แล้ว
Ça va changer,
ซาลีมาเอียงหาเชือกครับ
forcément.
ตะกี้
Ces trente dernières secondes,
โอ้ยแต่แกแข็งครับ
Buakaw,
ไม่ไม่ล่วงครับท่านผู้ชม
il va falloir qu'il y aille.
มาอึดอัดไปหมดแล้วครับบัวขาวตอนนี้มาอะไรก็ห้ามมาทุกอย่าง
Ça va vite, heureusement.
ฮะ
Heureusement qu'il ne les prend pas, celle-là.
โอ้โหเราจะเรียกมวยไทยได้ยังไงครับนี่หูจังหวะหลบกลมหลบครับมาลื่นฮะ
Morad. Quelle esquive! Il a glissé au moment où il esquivait. Buakaw
มา สู้ตายครับบัวขาว
est toujours avec le sourire.
ห้ามก็ห้ามไปครับ ไอ้ที่ไม่ห้ามก็ขนมาใช้ครับบัวขาวนี่ครับต่อยขวาครับโอ้ยนี่ครับหมัดไม่ห้ามครับบัวขาวใช้ได้อย่างเดียวครับนี่ฮะ
Qui touche Morad?
มา ไปยังเข้าไปนี่ครับสวยโอ้ย
Et il s'accroche, Morad Sari, en cette fin de reprise.
โอ้ โห มา ยิงต่อ ยิงอึดอัดนะฮะอยู่ในเกมของเขาครับมา
On ne peut pas lui en vouloir. Car c'est dur, c'est très très dur.
เตะขวานี่ครับอุ้ยโอ้ยคืนการคอครับท่านผู้ชม สวยฮะ นี่ครับต้องเล่นให้อยู่ครับต้องเล่นให้อยู่มาจากมาเตะขวาหนึ่งที หมดยกพอดีครับ
Et on va aller dans le
มาดูผลการตัดสินฮะ
et,
เสมอครับท่านผู้ ชมโอ้โห
et match nul.